มามามา
พ่อแล้วมั้งสัตว์
พ่อพ่อแล้วพ่อแล้วครับ
พ่อแล้วครับพ่อแล้ว
สอนสอนปลาสอนปลา
ว่ากับกับเราพ่อกับสิลบอีกล่ะ
พ่อแล้ว
อันนั้นบักน้อยๆนั่นลงเนี่ยน่ะบักน้อยๆนั่นน่ะ ปลาคือสำบายก็มูแท้นั่นน่ะ
ยังบอกว่า
เอาไปพยายามลงซอยเลยแม่นาวอ่ะคนสั้น
ป้าบอกว่า
บ่
คอดิ
พ่อพ่อพ่อ
เป็นเสียงดิ ไปทางได้ทางนึงก็ได้มันมาถึง
น้องหลังบ้านจ้ะน้องหลังบ้าน
นี่เวียนก็ว่าล่ะ
ให้เพื่อนบ่ขวด
ที่เราเขาเฮิร์นอีกเลยมากินนี่มากินนั้นมาเลย
ว่าบ่ก็รุดบ่ก็รุดตัวนึง
เขายากกว่านั้นไม่เสียงเนาะ ไม่เสียง
ไม่หยังสิตกหน้าบักกันนี่กันไหน
นี่แม่เสียงมันเนี่ย
เอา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  โยกลงไป
ออกกันออกกัน
เอาคืนเอาคืนไม่นะ
ปลาข้างพูด ปลาข้อรุดไปตัวนึงข่อยข้างข่อย
อย่างเลย ไอ้บ้านน่ะมันเข้ามาได้
หัว ไอ้ผู้เฒ่าลงตัวนั่นน่ะ
จะหลุม
เต็มหลุมอยู่
ไม่ได้รวม
จะหลุมเหมือน
เนี่ยปลาตัวบักใหญ่อยู่ในกะละมัง
วันที่ล่ะ
เออ ปลาตัวบักใหญ่ในกะละมังเบิ่งเด้อนั่น
ตาไปขวางนะดีแล้วมัน
ตัวไปอีกกับหวน อยู่ที่หลุมไหม
นี่หลุมเอาเป็นเพียงเป็นหลุมยาความ
มันย่างเป็นรุมเลย บ้านโซ่เป็นมาเรียบร้อย
อย่าอย่าไปก้นนะนั่น
พูดโอ้ยออก
โอ้ยออกแล้วออกแล้วโอ้เต้น
เอ๊ะเอ๊ะ นั่นนั่นนั่นยกโซ่ขึ้นได้บัด
กดกดโถลงที่ดินเลย
ส่วนน้องเอ็ดนั่น
เอาเอาพูดเอา
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเอออาชีพไปแล้วบัดนี้เอา
ไม่พูดเฮ็ดนี่
เอ้ย ไปไป
ไม่ปล่อยหันละ
มอดไปดึงเสื้อมอดเอ้ยไปมันลงไปกลางน้องเลยนั่น อุ้ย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  โอ้ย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 พูดอ่ะปลาแม่ปลาปลาปลา ปลาคือไรล่ะปลาอะไรแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนี่ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อนเลย
ถ่ายใกล้
โอ้ยลงไปจังไดล่ะ
เดี๋ยววะ
เอาเอา เอา
มาเดี๋ยวกัน
เอาเอาเอา
ย่าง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 ขึ้นไป
เอาทอดมาทอดมาบัดนี้
ย่าง
ปี๊ปากกระเดิดหน่อย
มึงมึงไม่ต้องดึงขึ้นสูงปะนั่น
อืม
ปลาปลาสีเนี้ย
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะปลา
ปลาสีเนี้ย วางมาวางมา
มาติดกันเลย
บ่มันมันมันหมุน
ใกล้ๆเจ้า
หมดหมดเลย
เอาเอายกใส่เอา
เออ
โอ้โห
เออ
เข้าแล้วตัว
งั้นเอาตัวนี้เอาเอา
แล้วใส่ไหม
หลุดไหลอยู่
บ่ปากกระเด็นบ่หรอก
นี่นี่
เอาแต่ตัวใหญ่เอาแต่ตัวใหญ่
ปลาคอ
ไปหาถุงหำถุงถุงไอ้
ถุงเขียวไหมเขียวไหม
ถุงเขียว
ไอ้มันมีอยู่ในในสั่นในว่ากันนั่นไหม
แล้วถุงเขียวไหมหำ
แต่ถุงเขียวมาใส่หมดอันนี้มันสิกระโดดออก
อยู่ในสั่นในนั่นทับ
กบกบกบ
โอ้โอ้กบกบจับกบจับกบกบกบจับ เออเย้ถือไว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 ้
โอ้เหลืองอุ้ยหุยเลย
เอาญาติกับกบจับกบไว้กบไว้โอ้ตัวใหญ่เหลืองเลย กบกบกบใครเคยเห็นกบบ่นี่กบกบป้าดตัวบักใหญ่เลยป้าดกบตัวใหญ่
ปลาคอรุดไล่ตัวอยู่เลย
เออ
ในวันนี้ไอ้เรื่องเหมือน
แม่น
เพิ่น
มันหมนหนีมันอยู่ในหลุม
เอาผักบุ้งออกก่อน
นี่เหี้ย
เอายังโอ้นึกว่าเตา มันบอกเตาดอก
ปลาขาวอัน
เห็นดำๆคือเลย
ปลาขาวปลากระเดิดน้ำปล่อย ฉันบ่ตาย
เอากบเอาอยู่ติ
เอา
เอาวะ
เอาบ่นะเกต
เอา
ปลาบูปลาบู
นี่รุ่นนี้นะเป็นสีกระจวง
เอาใส่ละปลาคอตัวใหญ่ไปใส่ละอยู่ข้างล่างบ่
มันบ่เข่ามันบ่เข่า
เขาเมื่อกี้นี่ไหมเขา
นี่แหละตัวซ้ำนี่แหละ
ตัวซ้ำนี่ละมึงหันฮะแม่นวะ
ไงนี่ว่าเขาพูดพูดพูด
พุ่นเนี่ยอีหลีพุ่นพุ่นเป็นแถวพุ่น
มันอยู่ในผงไหม
เหี้ยอย่างเดียวนะ
เอาใส่หั่นเนี่ยใส่เจ็ดใส่ผ่านไหมใส่
ปลาคอมันเต้นออก
เอาเอาใส่ว่าได้กันอันเอาใส่เอาใส่เอาใส่คนน้อย
ออกไป
เอาใส่คนน้อย
อยู่ในนั่นไหมอยู่ในถังอะไรตัวถังถุงอยู่ในตู้ไอ้นั่นไหมถังตู้เย็นนั่นไหมครับ
ทั้งนั่นเด้ทั้งนั่นน่ะเดี๋ยวย่านั่น มามาแลนแลนทหารทหารแลนแลน
ตัวนี้ตัวนี้
เออ
เดี๋ยวของคือบ่โดดสั่น
เจ้าของคือไปขี่เรือน้อยอยู่อันน่ะ
เอาลงมาปากปาก
ปลากระเดิดตายแล้ว
ตายตายเอา ปลาสิออกด้วย
ปากขี้เดือดหน่อย
เนี่ยทำมันละ
ทำนั่นละ เอาใส่แต่ปลาคอตัวมันเต้นน่ะนะ ตัวมันเต้นน่ะ กบไปใส่ระยะกบใส่เออ
เอาอย่างคือเป็นหัวจังกวางเอียงโอ้เอียนออก
ยุ่มยุ่มไว้ยุ่มไว้เอามือยุ่มยุ่มบางนี้ไว้
ว่าว่าอย่างนั้นอันปลาคอตัวใหญ่ได้อยู่
โอ้ ได้กินได้กิน
โอ้
โอ้
โอ้ปลานี่ตัวใหญ่ตัวนี้
เออตัวใหญ่ไว้อยู่จ้ะล่ะ
วันใดได้ตัวน้อย
อืม หาปลาบ่หมานไว้ล่ะก็ได้ตัวน้อยแล้ว
ๆมันก็ชิ้นกวน
<laughs> คันตัวน้อยบ่ต้องเอามันเอาแต่ตัวใหญ่
บ่บ่เชื่อ
ๆอืมพูด
ไปลงไปเด้อ
โอ้
นี่
เออปลาคอตัวใหญ่เติบอยู่ ปลาบู
บ่ได้ลงอีกเด้อ
เอาอยู่ติปลาบู
เอาออก
ติ
ไปอีกรอบนึงเนี่ย
มอด
บ่ไปเลย
ปล่อยใหม่
เอาลงใหม่สิจับไปให้
ก็ไปก็บ่ไป
บ่บ่ เหมือนแพ้
น้องหลังบ้านจ้าน้องสาหลังบ้าน
เอาปลาสลิดตัวใหญ่ตัวนี้
อืม อืม
นี่ตัวนี้ใหญ่
ปลาสลิดเอาวะนั่น
ไว้ไว้เห็นแพ้
เอาเอาไว้ก่อนติ
ปล่อยไปเห็นแพ้
ไปให้มันแพร่ไป
สลิดขาวตัวนี้
ไปปลาข้อใหญ่ไปข้อใหญ่ เอา
เออได้กบใหญ่ตัวเดียวพอละ
เออ กบกบกบ
หากินยากเด้อพี่น้อง กบไง
จนเดือ
ถุงปลาเนี่ย
ติดอ่ะเอาขึ้นว่า
อืม ปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่
ยกยกยกไปวุดยกไปเอาขึ้นเลย ท่านไหม
ท่านบ่ท่านบ่
คือมันตับข้างนอก ก็ได้ยินส่วน
แต่ได้ต่ำข้างนอกเลยเอออยู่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  นี่นั่นนั่นนั่น
เอาถุงไหม เอาไหม
นี่นี่นี่
เอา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 
หาตุ้มมาเลย
ปล่อยให้ยังล่ะ
ว้าว
โอ้โอ้ โอ้
มันอยู่นอกป่าเนาะ
อ่ามันอยู่ในหลุมนี่
เออ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
ไปเดินไปทางโป๊ะ
อืม
ได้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 ไป
นี่มันหมุนอยู่ถุงนี่มันหัน
เอา
เอาถุงมา
โอ้เข้าถุง
มันสุบแล้วมาสิละ
มันลุดไปหุ่น
เอาไป
เออมันก็ส้นน้ำจัง
ลุดไปหุ่น
เฮ้ยใช่ไหม
สี่นั่นเนี่ยปลาปลาปลาหลาดปลาหลาด
เอาปลา
ปลาหลาด
โอ้ยดีดีพี่
ยับมาทำไม
เหยียบคางโตเนาะ
เอา
ยี่ได้พง
ปลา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 หลาดมันส้น
อืม
นี่มันนี่ถุงอยู่นี่นี่
มา
เออเออเดี๋ยวมันจะได้อีก
คือข่อยนี่ โอ้ยตัวเก่งนะมัน
ต้องเอาแหมา
หันข้อเลยยกโลด
โอ้ยใหญ่ป่าในหนองซื้อบ่
ตึกมัน อ๋อมีปลาปลาดุกคนนี้
แต่แต่เก่ามันได้เป็นโล
เอาตะภาพเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมนี่
ติ
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ส่วนผ้าก่อน ไม่เห็นส่วนผ้า
โอ้เอาบ่คือหากินเป็นใช่ปะ ปลาตัวบักใหญ่ซุ่มสูตึกกันเบ็ดน่ะเนาะ
เหยียบคือคางโตเนาะโตไงมาทอแขน
มันมันกี่ตมอยู่ในหลุม
ให้มันยั่งโลด
เดี๋ยวนางเหี่ย
ฮอดเมษาสาบ่นี่หรือสิบ่สา
บ่สาจักเทีย
อืม
บ่สาไปแต่สอนกินเอาคันยากก็ลงสอน
ติ เออก็พอได้กินว่าติ
ร้ายก็หมดแล้ว
สามันก็เบิดเทียเดียว
น้ำก็บ่มี
น้ำก็บ่มีปลาหลาดก็ตาย
อ๋อปลาไหลไปเลยมีบ่นี่
ปลาไหลก็ปล่อยหลายตัวแล้วหลายโลแล้ว
เออ
งานเลยดม
ไม่ต้องเศร้าแล้ว
ในในมาแต่ทงก็มามากินพวกนี้
อืม
ปลาหลาดมันนี่ก็มาถิ่มลง
อืม
ปลาอีหยังก็มาถิ่มลงโยนลงไว้ มุดเอาเลยแล้ววันที่นี่
อืม อุ้ย
ไปแล้วคุณ
อุ้ย ตัวนี้น้อยก็เต้นดูโอ้โห
คุณ
ตัวใหญ่เลยนั่น เออบักอัน
เสียงรถมากินเสียงไงมันอยู่
เออ
อืม
แค่เดียว
ไปไปซ่าๆไกลเหรอเพราะว่าผ่าเป็นต้มดีอยู่
ตรงงามอยู่หรอก
โอ้ยพุ่นน่ะอยู่ในข้างนอกแม่
ยังไงนะมึง
เออ
อย่างนี่แหละปีไก่ตื้อก็ไม่ทันนี่แหละ
ไก่กุ้งบอกจังซี่แล้วว่า
เอาเพียงเดียวนี่ขึ้นมาไว้เลย
ว่า เต้ หลายปานนั้นเต้
แม่นครับ
โอ้สมปากขังไว้อีหลีตัวนี้
หกคุณอ่ะ
อืม
ตัวหกตัวแต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
อืม
ตัวใหญ่
ตัวน้อยๆซ้ำ
เออ
นี่บ่เอาเนาะ
เอาลงมือกันน่ะลอยน้ำเป็นบ่นั่นน่ะ
รถไป
เอา เอา
ขอแล้วขอแล้ว
นี่เราผมมันเลือก
ไปแล้ว
เนอะออกแล้ว
นี่ผ่าอยู่เออนี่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  นี่นี่นี่
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ผ่าอยู่หรอก
ขึ้นขึ้นขึ้นแกนี่ป่ะนี่
เปียกได้ไหม งูมาป่าด้วยมีบ่งูมา
จำไว้เสียมาติดจับ สองอย่าง
นู่นจะโดด
สองบาทกับพ่อกินแล้ว
แต่เก่ามันนี่โอ้ยบ่แม่นหนอ
เอาละซ้ำนี่พ่อแล้ว อืม
อยู่แล้วหมุนผมละ
แต่ว่าแม่น่ะชี้สิลงสอนมันบ่แม่นตัวนี้
ลงขี้กระมัง
โอ้ยอย่าขี้กันละมั่งซื่อๆเอาออกเอาออกเร็วๆเอาออก ขึ้นขึ้นขึ้น
ปลาซิวเห็นบ่ปลาซิวแต่ยาวๆ
อืม
เห็นว่าควรปลาซิวขาง
อืม
คือมันเงียบ
มันต้มครับ
โอ้ได้อยู่นั่นน่ะเห็นอยู่เห็นอยู่โอ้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  โอ้ ตัวใหญ่อยู่
ฝังเอียงคือว่าจ้องจ้องนี่
เอาขึ้นเนี่ยป้นปองเงียเขาติ
<laughs>
อ่า
กระทะกระทะเดี๋ยว
พูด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  จับยุ่มยุ่มคางพูดน้ำเออ
อะไรอ่ะตัวตัวใหญ่ก็ได้ดอก
เออ ส้มน้อยๆเขาปล่อยเขาแต่ตัวใหญ่ เอากบมีอีกแล้ว เอา เอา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  เอา อิว โอ้โยโย่ ปาด กบคือเตา
โอ้แม่น โอ้
กบ
เตาเตา
ขาดขาดขาด
เอาปลาอะไร
ปลายัง
ปลาเงิน
ปลาจัน
เอาแม่มอดลงไปจับถุงไปมอด
ปลานวลจันทร์ประคุณ
ใส่
นวลจันทร์ครับเนี่ย
เออเอาขึ้นมาถ่ายรูปก่อนเอากระมังใส่กระมังมาถ่ายรูป
เอากระมัง
กำลังกำลัง เป็นนวลจันทร์
อืม
บ่บ่
บ่เสียมาถ่ายไว้ถ่ายรูปซื่อ
เอามาปลาตัวนึงเนี่ยตัวนี้หน่อย
ๆเออเอาเอา
ปลายังไง
เออเดี๋ยว
เอาลงใส่น้ำตะกิดอืม
ปลาปลากระเด็ดที่ปาก
มันเดือดอันนี้เขาเอาลง เออ
นี่ไงได้อยู่
ปลาคอใส่ถาใส่ปลาคอเพราะมันสิเต้น
ตัวน้อยกินก็ปะ
หมด มันมีปลาคออยู่ อืม
เอานอกจากนั้นพอใส่แต่ว่าให้ประคุณไทยดูว่า
อืม
เออตายซุ่มไงนี่แหละ
อืม
บาทเดียวได้ไหนวะ
โอ้สะออนสะออนสะออนได้หลายแล้วหลายแล้วป้าดปลานิ่นก็กำลังใหญ่เนาะ อืม พูดอ่ะ
ก็ได้วะ
ว้าวพ่นพ่น
ไอ้ใส่ถุงใส่ถุงเอาคอ
พ่น ปลาคอมันสิโดดมันสิโดด
ว่ามันบ่รอ
อะไรบาทจะออกว่าบาทนี่
เออเอาออกโลดปลานวลจันทร์นะ
นี่นี่ปลาน้ำจัดออกเลยบาทนี่
ที่ตาย
เออ
นี่คอใหญ่อยู่นี่นี่นี่หัวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรถครับ
อืม เออ
ผู้ที่สอนอีกว่านี่
อืม
เออเอาบาท
ผู้ที่สอนผู้ที่สอนอีกว่า
บ่ก็ช่างบักหลานี่
มาละ
พูดอ่ะปลานิ่น
นั่นก่อน
สร้างคนกวนมันวะ
คอใหญ่เอาไปรถจับหัวมัน
นี่เวลาชิเล่นมันนี่ล่ะ
อืม
เอาเอาลูก
เวลาชิเล่นมันตู้
โอ้
เอาปลาคอให้คือบอกมันนี่แค่ก่อน เออค่อยเอามาเทลงเทเดียว
ไปเท
พูดเอาไปเทอันอันเรามันสิกระโดดโดดลงน้ำ
กัน
ที่เดือดบอกไว้ก่อนมั้ย
บ่บ่บ่เอาปล่อยเลย
มาละมาข้างไหนมาละไป
เอาแต่ตัวใหญ่ๆเอาแต่ตัวใหญ่ส้มตัวน้อยปล่อยเลย อืม ส้มตัวน้อยปล่อย
ง่าย
มาถ้ากินเที่ยวหน้าอ่ะปล่อยแล้ว
ไปกินเที่ไหน
โอ้
ล่าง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 
อืม เอายกขึ้นอืม
เอาหามยกขึ้นไป
อืม พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ เอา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 
เอา
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่อยู่หนองนี่เด้อหนองน้ำหน้านี่เด้อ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  พูดอ่ะตัวบักใหญ่หนึ่งปลาปลาสอนสองบาทนี่จ้าอยู่หนองสา สองบาท พอกินเลยเหลือกินเลย พูดอ่ะปลาบูก็มีจ้าปลาบูไผบ่เคยเห็นปลาบูนี่ปลาบู นี่ปลาบูเด้อนี่ปลานิลปลาคอใหญ่จ้า ฝากกดไลค์กด share ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ช่องคุณยาย Winnie Story นะจ้า สวัสดี